สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคลิปนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันครับ ตอนนี้สถานที่ตรงนี้คือเป็น ยอดภูเขาหิน ก็เต็มไปด้วยหิน มีลักษณะเป็นเพิงผาซ้อนกันเป็นลันๆขึ้นไป แล้วก็มาเจอกับต้นมะค่าโมงที่มีลักษณะแปลก คือมีปุ่ม หรือว่าปุ่ม แต่ก็ไม่ใหญ่นัก แต่ก็ ให้เราได้ศึกษาว่าโอ้ปุ่มมะค่าโมงมันเป็นแบบนี้ ค่าโมงต้นนี้ใหญ่ครับ เนี่ยคือปุ่มหรือว่าเนื้อเกินของต้นมะค่าโมง ถ้าปุ่มใหญ่ๆเนี่ยเขาจะ ส่วนมากเขาจะเฉือนเอาไปทำแป้นนาฬิกาตั้งโต๊ะ ก็ไม่รู้อีกกี่ปีมันถึงจะใหญ่ มันใหญ่ช้า หรืออาจจะไม่ทันใหญ่ก็ได้ มีกี่ปุ่ม 1 2 3 4 ด้านนี้มี4ปุ่ม จะไปดูอีกด้านหนึ่ง นี่คือ กิ่งที่ว่าหักไป กลายเป็นแก่นร่อน ให้เราได้เห็นกัน ส่วนที่เป็นแก่นมันก็จะเหลืออยู่ ไอ้ส่วนที่เป็นกระพี้มันก็หลุดผุไป ครับที่เห็นเป็นปุ่มแล้วก็เห็นเป็นแก่นเป็นวงด้านในนี่คือ กิ่งมันหักไป แล้วนี่คือแก่นด้านในซึ่งกระพี้มันคลุมไม่หมด ที่เราเห็น ซีดๆดำๆด้านนอกนี่คือแค่ผิว พอเราเฉาะดูเนื้อของแก่นในแล้ว จะมีสีน้ำตาลอมแดง ครับก็นำมาให้ชมกันครับปุ่มมะค่าโมง ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ